บาส-ปอป้อเชือดโสมลิ่วรอบสองแบดเจแปน การแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ รายการไดฮัตสุโยเน็กเจแปนโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นยังเป็นการแข่งขันในรอบแรก ประเภทคู่ผสมบาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์ ปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยมืออันดับหนึ่งของโลกและมือวางอันดับสองของรายการออกแรง สามสิบสี่ นาทีเอาชนะคิมวันโฮจองนาอึนมือ แปดสิบสาม โลกจากเกาหลีใต้ สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า บาส-ปอป้อผ่านเข้ารอบสองหรือรอบ สิบหก คู่สุดท้ายไปพบกับผู้ชนะระหว่างกัวซินหว่า จางชูเสียนมือ สามสิบสอง โลกจากจีนหรือฮียองไคตันเว่ยหานมือ ยี่สิบเก้า โลกจากสิงคโปร์ ส่วนผลประเภทอื่นๆของนักแบดไทย หญิงเดี่ยวเมสุพนิดาเกตุทองมือ ยี่สิบเก้า โลกชนะเยียวเจียมินมือ สิบแปด โลกจากสิงคโปร์ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เมรัชนกอินทนนท์มือ แปด โลกและมือวาง แปด ชนะครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ สิบสอง โลก ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด หญิงคู่เอิร์ธพุธิตาสุภจิรกุล เฟม สุพิศราเพียวสามพรานมือ แปดสิบเจ็ด โลกชนะจูเลียแม็กเพอร์สัน คลาร่าทอแรนมือ สี่สิบห้า โลกจากสกอตแลนด์ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล วิวรวินดาประจงใจมือ แปด โลกชนะตรีสาจอลี กายตรีโกปิจันมือ สามสิบห้า โลกจากอินเดีย ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด มูนา อันนาเบญญาภา นันทการเอี่ยมสะอาดมือ ยี่สิบเก้า โลกแพ้ตู้หยิว หลี่เหวินไม่มือ สิบห้า โลกจากจีน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ชายคู่เอ็มสุภักจอมเกาะ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรนมือ สามสิบเอ็ด โลกชนะโกวีเชมลิมคิมวาจากมาเลเซีย ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า และชายเดี่ยววิว กุลวุฒิวิทิตสารมือ สิบเอ็ด โลกชนะผ่านแอนโทนีกินติ้งมือ ห้า โลกและมือวาง หก จากอินโดนีเซีย